สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตี๋ก็มีนักเรียน วี ไอ พี นะชื่อน้องแนน
ค่ะ
นะน้องแนนก็มาเรียนตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าหลงทางกว่าจะมานี่ปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมาย
ค่ะใช่ค่ะ
นะบททดสอบเยอะมากเลยเนาะกว่าจะมาเรียนได้ก็ใช้เวลาก็เมื่อเช้าก็ช้าหน่อยก็ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนี่ก็ห้าโมงกว่าแล้ว
ค่ะ
ก็ใช้เวลาเต็มที่นะครับวันนี้น้องแนนเรียนจบแล้วนะ
ค่ะ
ก็พี่ตี๋ก็อยากจะถามน้องแนนว่าการเรียนการสอนวันนี้เป็นยังไงทำไมถึงมาเรียนไพ่นะทำไมถึงมาสนใจเรียนกับพี่ตี๋แล้วถ้าเรียนไปแล้วมัน รู้สึกดีไหมมีความเข้าใจพร้อมที่จะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องแนนเลย
ได้ค่ะคือก็ติดตามเพจอาจารย์มาพักหนึ่งแล้วค่ะก็คิดวนไปวนมาว่าจะมาดีไหม
อ่า
แต่ผลสุดท้ายก็ได้คำตอบว่ามาพอมาแล้วเผื่อจะมาถึงก็เหมือนที่อาจารย์พูดอะค่ะว่า หลงหรือว่าช้ารถติดแบบมาเลทอย่างเงี้ยค่ะแต่ผลสุดท้ายแล้วก็มาถึงแล้วก็ มาเรียนกับอาจารย์ก็ อาจารย์สอนง่ายใจดีเข้าใจง่ายค่ะก็รู้เรื่องก็
อ่า
ทดสอบไปแล้วเมื่อกี้ก็โอเคค่ะได้ผลจริงก็ ก็ดีค่ะรู้สึกดีค่ะตอนนี้เหมือนปลดล็อกตัวเองค่ะสิ่งที่เราคิดไว้ในใจว่าจะมาไม่มาตอนนี้ปลดล็อกแล้วค่ะ
มีพื้นฐานมาก่อนไหม
ไม่มีเลยค่ะเป็นแม่ค้าค่ะเป็นแม่ค้าขายอาหารแต่ไม่มีพื้นฐานเลยค่ะไม่มีไพ่มาไพ่ก็มายืมอาจารย์ค่ะ
เป็นแม่ค้า
ไม่มีพื้นฐาน
ยังแปลกใจ ไม่มีแบบไม่มีโมเมนต์มาทางนี้เลย
ไม่มีเลยค่ะ
อยู่ดีจะมาเรียนดูดวงก็ยังงงอยู่
ค่ะ
นะแต่ไม่เป็นไรคนเราบางทีวิถีชีวิตเขาก็พามาให้มาเป็นอย่างนี้นะบางทีเราก็ต้องเล่นไปตาม
ค่ะ
เออเล่นไปตามบท นะก็วันนี้ก็ดีใจนะตะกี้ดูเรียนเสร็จแล้วก็ได้ดูดวงกับพี่น้ำที่มาด้วยกันนะก็เป็นไงบ้างเมื่อกี้
ก็ออกมาได้ตรงเพราะว่า จากที่รู้จากพี่น้ำอย่างเงี้ยค่ะมันตรงกับชีวิตพี่น้ำที่เกิดขึ้นพอดีเลยค่ะ มันไพ่กับชีวิตจริงมันสอดคล้องกันมันเหมือนแบบบอกไม่ถูกค่ะมันเหมือนมีมนต์ขลังใช่ค่ะ
บอกไม่ถูกใช่ไหม เออก็เดี๋ยวกลับไปก็ให้น้องแนนไปฝึกแล้วก็ หาประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ได้ค่ะ
นะก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ตี๋มีนักเรียน วี ไอ พี นะที่ภูมิใจแล้วก็ยินดีนำเสนอถ้าเกิดน้องแนนมีช่องทางติดต่อบอกพี่ตี๋เดี๋ยวพี่ตี๋ช่วยแชร์ให้
ได้ค่ะได้ค่ะอาจารย์
นะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องแนนกับพี่น้ำก็ขออวยพรก่อนจากกันวันนี้ก็
ค่ะ
ขออวยพรให้น้องแนนแล้วก็พี่น้ำนะครับประสบความสำเร็จนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ขอให้มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ นับจากวันนี้นะไปตลอดนะครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้พี่น้ำกับน้องแนนนะแล้วเดี๋ยว คราวหน้านักเรียน วี พี คนใหม่มาเดี๋ยวก็จะมานำเสนอฝากเพื่อนๆนะวันนี้พี่ตี๋ไปก่อนนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องแนนขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ